ชาวราศีพิจิกนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีพิจิก เดือนพฤศจิกา หรือลัคนาพิจิกก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมจะมาอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ว่าครึ่งเดือนหลังนี้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ดวงชะตาชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายน หรือลัคนาพิจิก จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีคำพยากรณ์อะไรที่จะมาแนะนำให้ท่าน ทิศทางดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรกับผมโกโก้พ่อมดน้อย ใช้คำพยากรณ์ 5 ใบนี้นะครับ มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ จะลัคนาหรือเดือน หรือราศี นี่คือการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ 6 ใบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย นอกจากดวงดาวโคจรโยกย้ายแล้ว ในคำพยากรณ์นี้จะมีอะไรบอกข่าวสารมาถึงชาวพิจิกนะครับ 1 2 3 4 5 เป็นคำพยากรณ์นะครับ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ อันไหนพยากรณ์ที่ดีๆคำพยากรณ์ที่ดีๆ จะมีโชคมีลาภอะไรต่างๆ ก็ขอให้บังเกิดขึ้นเป็นปาฏิหาริย์สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ตั้งแต่ 19 สิงหาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้แก่ การต่อสู้ การจัดการเจ็ดไม้เท้า ท่านใดที่รอคอยงานอยู่ อาจจะได้งานใหม่ การต่อสู้ การดิ้นรน การฝ่าฟัน การสมัครงานใหม่ การเริ่มต้นกิจการงานใหม่ต่างๆ การสะสางภารกิจส่วนตัวก็ได้ นี่คือเจ็ดไม้เท้า ท่านจะมีพละกำลังในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ที่ดีเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆ อยากทำงานได้งาน ทำงานอยู่อาจจะมีงานมาเยอะขายของออนไลน์อะไรต่างๆ ก็จะมีหลั่งไหลเข้ามา เป็นช่วงที่ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่เลยนะครับ และท่านก็จะมีความสุขกายสบายใจ The Fool นะครับท่านจะมีความสุขกายสบายใจได้ท่องเที่ยวได้ปลดปล่อยหรือหลุดพ้นบางสิ่งบางอย่างในความคิดของท่าน แบกภาระมานาน ภาระทางโลกอาจจะยังมีอยู่ แต่ท่านอาจจะมีจุดปล่อยวางที่ใจ วางอุเบกขาลงได้ก็ได้ ท่านจะมีความสุขใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ถึงเป็นหนี้ถึงมีภาระ แต่ท่านก็มีความเบาใจเบากายเป็นไปตามวัฏจักร หรือความสุขกายสุขใจได้ท่องเที่ยวได้หลุดพ้น อาจจะหลุดพ้นความเป็นจริงก็ได้ หลุดพ้นหนี้สินภาระเงินทองต่างที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ การอดทนมานานแสนนานแฮงแมนนะครับ ท่านหลายๆท่านบำเพ็ญเพียร มีขันติบารมีอดทนมาต่อสิ่งต่างๆ นี่คือถึงเวลาปลดปล่อย บางท่านเคร่งครัดในการถือศีล บนบานสัจจะวาจาอะไรต่างๆ หรือขันติบารมีอดทนอดกลั้น ถึงเวลาที่ท่านจะปลดปล่อยก็คือหลุดพ้นออกจากสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ การบำเพ็ญตบะของไพ่ใบนี้ เทพแฮงแมนนะครับเป็นเทพนะแล้วก็บำเพ็ญตบะให้ถึงช่วงเวลาบางสิ่งบางอย่าง ถึงเวลาแล้วเขาก็จะกลับหัวขึ้นมา แล้วเขาก็จะได้รับความโชคดีได้รับพร อุปมาได้ว่าชาวราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายนลัคนาพิจิกก็ตามแต่ทำสิ่งใดไว้รอคอยความสำเร็จ เตรียมรับข่าวดีเตรียมรับความสำเร็จเลยนะครับ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ ชาวพิจิกนะ อยากได้อะไรก็จะได้ ไม่อยากได้อะไร ถ้าเป็นบุญกุศลของท่าน ท่านก็จะได้เหมือนกันสี่ถ้วย มีโชคลาภมาให้เลือกมาให้เนรมิตบางคนอยากมีเพื่อนมิตรใหม่ๆ ก็มีตัวเลือกช้อยดีๆเข้ามา อยากได้งานงานก็จะเข้ามา นี่คือสี่ถ้วย อยากได้อะไรก็จะได้ ตามบุญวาสนาทำอะไรไว้ก็ได้รับสิ่งนั้น ในมุมกลับนะ ท่านใดที่มีกรรมที่ไม่ดีค่อนข้างเกเรหน่อย บางอย่างที่ไม่อยากได้ มันก็จะเข้ามา เรียกว่าเป็นวิถีของกรรม แต่ในเชิงบวกนะครับ มีตัวเลือกมีสิ่งดีเข้ามาเยอะแยะมากมาย บางท่านมีโชคมีลาภนะ ทั้งรัฐบาลไทยเอ่ยทั้งต่างประเทศเอ่ยทั้งประเทศเพื่อนบ้านเราเวียดนามฮานอยลาวอะไรต่างๆ ก็ไม่รู้นะ จะมีหลั่งไหลเข้ามานะครับ ชาวพิจิก ความเป็นอยู่ค่อนข้างสุขสบายนะครับ อยู่ค่อนข้างสุขสบายภาวะต่างๆ นี่คือความหลุดพ้นทางความทุกข์ใจ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหรือท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายนจะมีความสุขกายสบายใจ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือจะมีความสุขเพิ่มเติมมากขึ้น สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับคร่าวๆคือประมาณนี้ทิศทางดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับโกโก้พ่อมดน้อยหายไปนานเลย ไปใช้หนี้เวรหนี้กรรมอยู่นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยม ทุกคนต้องการกำลังใจไม่ว่าเราจะอยู่สถานะอันใด การให้กำลังใจดีๆต่อกัน การให้อภัยกันและกัน ก็ทำให้จิตใจเราปลอดโปร่งโล่งใจสบายๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ